เห็นรายงานเลยเข้าเรียนพี่เค
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชา สังคมศึกษานะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะคะ เรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนาค่ะ พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่สำคัญ ศาสนาหนึ่งของโลกนะคะ และเป็นศาสนาประจำชาติไทยมาเป็นเวลาช้านานค่ะ มีอิทธิพลต่อโครงสร้างของวัฒนธรรมไทยมากที่สุดนะคะ ในปัจจุบัน ประเทศไทยนับว่าเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนา แห่งใหญ่ของโลกค่ะ เนื่องจากเป็นที่ตั้งขององค์กร การพระพุทธศาสนิกชนสัมพันธ์แห่งโลก เรามาดูความหมายของพระพุทธศาสนากันนะคะ ศาสนาหมายถึงคำสั่งสอนของพระศาสดาที่มุ่งให้มนุษย์ละเว้นความชั่ว กระทำแต่ความดีและรู้จักควบคุมดูแลตนเองให้ตั้งมั่นอยู่ในความดีค่ะ โดยไม่ต้องให้ผู้อื่นคอยว่ากล่าวตักเตือนนั่นเอง รู้ความหมายกันแล้วเรามาดูความสำคัญนะคะ ความสำคัญของพระพุทธศาสนา 1. ช่วยให้มนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข 2. ให้บุคคลมีหลักในการดำเนินชีวิตที่ดี 3. ให้บุคคลรู้จักเหตุผลรับผิดชอบ ชั่วดีด้วยตนเอง 4. ช่วยให้บุคคลมีชีวิตที่ราบรื่นและสงบสุข 5. ให้มนุษย์มีอิสระสามารถควบคุมตนเองได้ค่ะ ต่อมาเรามาดูองค์ประกอบของศาสนากันนะคะ องค์ประกอบของศาสนามีอยู่ 5 อย่างนะคะ 1. คือศาสดาค่ะ ศาสดาคือผู้สั่งสอนศาสนาดั้งเดิมหรือว่าผู้ก่อตั้งนั่นเอง 2. หลักธรรม หลักธรรมคือ ตัวคำสั่งสอน 3. นักบวช นักบวชคือผู้สืบต่อศาสนา หรือผู้แทนเป็นทางการของศาสนาค่ะ 4. พิธีกรรม คือการประกอบพิธีต่างๆ ตามแนวปฏิบัติของศาสนา และ 5. ศาสนสถานหรือวัด คือที่ตั้งของศาสนาหรือ ปูชนียสถาน คือสถานที่เคารพทางศาสนา หรือปูชนียวัตถุ คือสิ่งที่ควรบูชาทางศาสนาค่ะ และ 6 นะคะ ศาสนิกชน คือคนที่นับถือศาสนาค่ะ องค์ประกอบของพระพุทธศาสนามีอยู่ 7 อย่างนะคะ 1 เลยก็คือพระศาสดา ก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ 2. หลักธรรมคำสอนหรือพระธรรมแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนนะคะ 1. ขั้นปริยัติธรรม คือการเล่าเรียนศึกษาพระธรรม ได้แก่พระไตรปิฎกค่ะ 2. คือ ปฏิบัติธรรม คือการลงมือกระทำนะคะ ได้แก่การปฏิบัติ3ขั้นคือศีลสมาธิและปัญญาค่ะ และ3นะคะ ปฏิเวทธรรม คือผลแห่งการปฏิบัติได้แก่มรรคผลและก็นิพพานค่ะ ต่อมานักบวชนะคะ นักบวชได้แก่พระสงฆ์ 4ค่ะ ปูชนียวัตถุ สิ่งที่ควรเคารพได้แก่พระพุทธรูป พระปราง พระเจดีย์ คำจารึก และก็พระธรรมค่ะ 5. ปูชนียสถาน สถานที่ควรบูชาได้แก่วัดหรือโบสถ์ค่ะ 6. พิธีกรรม การประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา เช่น การอุปสมบท การรับศีล การร่วมกันบูชาพระรัตนตรัยเป็นต้นค่ะ และสุดท้ายนะคะ 7. ศาสนิกชนได้แก่คนที่นับถือพระพุทธศาสนาค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิชาสังคมศึกษา หวังว่านักเรียนจะทำใบงานได้ถูกต้องนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ